สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โรงงานดังระยองหยุดยาว ยี่สิบสี่ วัน แถมโบนัสอีก หก เดือน เงินบวกอีกเพียบ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก จากช่วงปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่ผ่านมา หลายบริษัทประกาศปิดตัว แต่ทว่าก็ยังมีอีกหลายบริษัทที่ประกาศแจกโบนัสให้กับพนักงาน หนึ่งในนั้นก็คือโรงงานชื่อดังที่จังหวัดระยอง โดยเพจ เฟซบุ๊ก สังคมโรงงาน V สอง ได้โพสต์ระบุว่า Ford เอฟ ที เอ็ม ระยอง ให้หยุดยาวกลับบ้านสิ้นปี สิบเอ็ด ธันวาคมถึง สาม มกราคม เพราะยอดผลิตมากขึ้นต้องหยุดติดตั้งเครื่องจักรเพิ่ม พร้อมจ่ายโบนัสสิ้นปีให้กับพนักงาน หกจุดหนึ่งเจ็ด เดือน พร้อมเงินบวกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ ขอบคุณครับ